รวมพลังอสม เสริมภูมิต้านทาน ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยวัคซีนเข็มกระตุ้น แม้ปัจจุบันโรคโควิด สิบเก้า ได้ถูกจัดกลุ่มให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง แต่ก็ยังมีแนวโน้มเกิดความรุนแรง โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด จากข้อมูลสถิติอสม ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่สาม จำนวนร้อยละ เจ็ดสิบจุดเก้าหก เข็มที่สี่ จำนวนร้อยละ สิบสี่จุดสามเจ็ด ซึ่งนับว่ายังมีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนอสมทั้งหมด กระทรวงสาธารณสุขจึงขอเชิญชวนอสมระดับหมู่บ้าน ตำบล และอสมในพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เข้ารับวัคซีนได้ที่ รพสต หรือจุดบริการฉีดวัคซีนทุกแห่งทั่วประเทศ มาร่วมกันเป็นต้นแบบที่ดี ให้ประชาชนในทุกพื้นที่ พร้อมใจไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ได้เข็มที่สี่ ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ